โควิดเนี้ยครั้งเนี้ยคนลำบากเยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันในคลิปว่าความลำบากของคนเหล่านั้นอะ มากแค่ไหน เขามาแบบ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ไปทำบุญมาโอ้โหตกใจเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากคนลำบากเยอะมาก ซึ่งผมอยากทำบุญนะแต่ว่าไม่มีตังค์เพื่อนๆอยากรู้ไหมผมไปเอาตังค์มาจากไหน ในการทำบุญนี้ผมไปเหมาก๋วยจั๊บราคา 2,500 บาท ผมได้เงินมาจากนี่ จาก EP ที่แล้วนี่ จาก EP แรกเนี่ยปืนเนี่ยกระบอกเนี้ยเพื่อนผมใจดีตอนแรกจะประมูล เพื่อนผมใจดีซื้อเพื่อนผม เนี่ย คนลำบากเยอะมากโควิดเนี้ยครั้งเนี้ยคนลำบากเยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันในคลิปว่าความลำบากของคนเหล่านั้นอะ มากแค่ไหน เขามาแบบ ตกใจเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันดีกว่าในคลิป โอเค แล้วก็บุญนี้ที่ได้วันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ ในเฟซด้วยนะครับ ถือว่าช่วงทำบุญไปด้วยกันปืนกระบอกนี้ขายได้นี่ขายได้ 2,200 เพื่อนผมซื้อ ผมไม่ได้เปิดราคานะเขาบอกโอเคเขาซื้อ 2,200 แต่ว่าผมไม่ได้ให้ลอกเพื่อนผม เก็บลอกไว้ลอกแพงแต่ปืนนี้ทำเองเนี่ยงบ210 บาท ใช้ได้จริงถ้าเกิดใครอยากเห็นปืนกระบอกนี้ไปดูในคลิป EP แรก ตอนทำ และมีตอนนี้ด้วยตอนไปยิงปลาด้วย ก็ได้ปลามา ก็ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าประมาทกับโควิดครั้งนี้เพราะว่าก็ติดกันเยอะพอสมควร โอเคครับฝากเพื่อนๆด้วย ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา ไปให้ น้าพงษ์ก่อนเป็นยาม นิสัยดี โอเค มานะ เดี๋ยวผมไปแจกข้าวก่อนนะ
นี่
กินข้าวยัง
เฮ้ยพี่
กินข้าวยัง
นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่
น้องเขาไม่ค่อยตอบเขาไม่ค่อยคุยใครเดี๋ยวเราไปแจกกัน
นี่
เนี่ยนะ ไม่คุยเลยอ่ะ
นี่จำได้ไหมน่ะ
ไป ก็เดี๋ยวเราก็ดู รอยยิ้มของเด็ก ที่ได้ทำบุญ ลูกชายผม ลูกชายสุดที่รัก ยังไงน้องอิน
ครับ
สบายใจไหมได้ทำบุญ
ไม่ใช่ครับ
สดชื่นเลยไหมข้างบนอ่ะ
สาว
อยากทำบุญไหมลูก อยากไหม
ครับ
สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ
ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
ไม่ได้กินสักวัน
ไปแล้วลงมาช่วยหน่อยเร็ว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  เดี๋ยวมันปวดวาง นี่โอเคป้าเดี๋ยวป้าจัดการให้ผมนะผมแจกให้ มาแล้วป้าถือมาเลยเอาเลยป้าเอาเลย เอาเลยครับ
ให้ดูเด็กก่อน
ครับผม
ครับ
ไม่
ไม่
นี่
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?